นะนี่จมูกปากจมูกปากเค็มๆจมูกปากจมูกปากเค็มๆเนาะเค็มไหม จมูกปากตาอุ้ย จมูกปากตา เรามาลองทำดูอ่ะแอดมินลอง ตาหูจมูกปากตาเร็วตาหูจมูกปากตาหูอุ้ยทิมแว่นทิมแว่นขำขำไม่ขายขำเหรอขายขำเอาใหม่ตาตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาทำไมมันวนเวียนอย่างนี้ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ไม่ใช่มาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่งอ่ะทำด้วยกันทำด้วยกันทำด้วยกันอ่ะ ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ไม่ไหวนะคะเดี๋ยวปลดแอดมินออกจากตำแหน่งนะไม่ไหวนะโอ้โหเล่นไม่ได้เข้าคู่เลยเนาะ ทุกคนนะคะก็ตาหูจมูกปากตาง่ายมากง่ายมากเนาะเราจะได้ดูว่าเรามีสติสตังอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าให้สนุกต้องจับคู่กันเนาะตา ตาหูจมูกปากโอ๊ยปากขึ้นอย่างนี้เอาใหม่ช้าๆ ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาอุ้ยง่ายมาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวร้องให้ร้องให้
อ่ะ
อ่ะใกล้ๆหน่อยใกล้หน่อยมงลงนะ
อ่าอ่า โอเค
ตาหูจมูก <laughs> ไหว เอาใหม่เอาใหม่ ตาตาตา
อ่ะอ่า
ตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา ตาหูจมูกปากตาหูจมูกหูอยู่นี่ อย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะนี่จมูกปากจมูกปากเค็มๆจมูกปากจมูกปากเค็มๆเนาะเค็มไหม นิ้วจิ้มไหมเอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่ตา ตาตาเริ่มตรงนี้ทุกคนตาอยู่ตรงนี้เอาใหม่ตาตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตาหูจมูกปากตา
อ่า
สงสารก็ได้อยู่